ดินในกระถางจะมีความนุ่มขึ้นเนาะเพื่อจะมีอัตราการ ใบแมงลักใบโหระพาใบกะเพราอย่างเงี้ยจะชอบมากเลยเพื่อนๆบางคนอาจจะลองทำแล้วก็โอ้โหได้ผลดีมากเลยก็มาเล่าสู่กันฟังสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับสวัสดีพี่น้องสมาชิกในกลุ่มเกษตรของพวกเรานะครับวันนี้มาเจอกับสาระความรู้ดีๆในเรื่องของการเกษตรกันอีกแล้วเนาะ วันนี้มาเจอกับเรื่องของต้นไม้ปลูกแล้วมันไม่โตทำอย่างไรดีนะครับสมัยก่อนตอนเรียนทำเกษตรนะครับ ผมถามอาจารย์ว่ามันไม่โตอาจารย์ ผักที่ปลูกมามันไม่โตเหมือนเพื่อนเลย กว่าจะได้เกรดสีจะได้หรือเปล่าไม่รู้เนาะอาจารย์ให้คำแนะนำว่า ต้นไม้ผักถ้ามันไม่โตห้ามใส่ปุ๋ย ผมก็ไม่เข้าใจความหมายนะทีนี้อาจารย์ก็เลยอธิบายว่า พืชที่เราปลูกเนาะมีหญ้าขึ้นไหม เอ้าทำไมอาจารย์ ถ้าพืชที่เราปลูกกระถางที่เราปลูกหญ้ายังขึ้นไม่ได้ก็อย่าหวังว่าต้นพืชของเรามันจะขึ้นได้มันจะโตนะครับเพราะฉะนั้นแหละผมถึงปลูกผักส่วนมากผมจะไม่ค่อยถอนหญ้าออกเท่าไหร่นะและอาจารย์ก็ยังแนะนำว่าถ้าต้นไม้มันไม่โตพืชมันไม่โตพืชกระถางนะ นี่ให้ไปใช้สิ่งนี้ หาประเภทของจุลินทรีย์นะครับจะเป็นของ น้ำหมักก็ได้นะครับจะเป็นพวกน้ำหมักพวก น้ำหมักหนอหนอกล้วยอย่างเงี้ยเนาะหรือว่าจะเป็นใช้เป็นโยเกิร์ตก็ได้เผื่อใครไม่มีเวลาในการหมักนะครับหรือใช้เป็นนมเปรี้ยวก็ได้เนาะอ่ะอยากรู้ว่าสิทำยังไงนะครับง่ายมากนะครับไปไปดูกันเคยไหมกับใครที่ปลูกผักนะปลูกผักอยู่บ่อยๆเสร็จแล้วผักรู้สึกมันความรู้สึกของคนปลูกมันจะรู้แล้วว่าผักฉันมันต้องโตแล้วล่ะแต่ทำไมไม่ยอมโตสักทีนะครับเพื่อนๆลองไปใช้ตัวนี้ดูนะนมเปรี้ยว จะเป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะครับจะเป็นยี่ห้อที่มันหมดอายุแล้วก็ได้เนาะนำมาใช้ได้นะครับใช้นมเปรี้ยวอัตราส่วนในการใช้จะอยู่ที่น้ำปริมาณหนึ่งลิตรกับนมเปรี้ยวอยู่ที่หนึ่งช้อนแกงหนึ่งช้อนโต๊ะแบบนี้นะน้ำที่ผมใช้อยู่ตอนนี้อยู่ประมาณสองลิตรนะ ก็ใช้ประมาณสองช้อนโต๊ะนะครับ อันนี้ นี่ตัวนมเปรี้ยวเป็นจุลินทรีย์นะเพื่อนๆดู เขามีจุลินทรีย์ตั้ง หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านตัว เห็นไหม ใส่เข้าไป สองช้อนโต๊ะอีกตัวหนึ่งที่เพื่อนต้องใช้ตัวนี้จะเป็นกะปินะครับตัวกะปิจะมีไคโตซาน ไคโตซานช่วยในเรื่องอะไรช่วยในเรื่องของการเร่งรากบำรุงรากให้รากกินอาหารได้หากินอาหารได้ได้แข็งแรงขึ้นประมาณเนี้ยถ้าเป็นคนก็คืออาหารเสริมบำรุงร่างกายนะครับ กะปิผมละลายน้ำเรียบร้อยแล้วนะเพราะว่าผมขี้เกียจละลายนะครับ นี่ใช้อยู่หนึ่งช้อนโต๊ะแบบนี้ ละลายเข้าไปทำไมใช้อัตราส่วนน้อยจังเลยพี่ พืชนะครับมันไม่กินอาหารเหมือนคนนะที่จะต้องกินทีละช้อนทีละคำอย่างเงี้ยพืชมันจะค่อยๆ สารอาหารจะลงไปพืชจะค่อยๆย่อยนะครับค่อยดูดดูดกินอาหารเนาะอีกตัวหนึ่งที่เพื่อนต้องมีคือตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอัตราส่วนเหมือนนมเปรี้ยวเลยหนึ่งลิตรต่อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ผมก็จะใช้ประมาณสองช้อนโต๊ะเหมือนกัน ระยะเวลาในการใช้อยู่ประมาณเท่าไหร่พี่ ประมาณสิบห้าวันนะครับเหมาะที่สุดเลย นี่ พืชไม่โตหรือพืชจะโตแล้วหรือไม่โตนะครับ ทำสูตรนี้ผสมใช้ได้เลย ไม่ต้องทำการหมักให้เสียเวลานะครับเวลาจะใช้งานก็ทำให้มันใช้หมดภายในครั้งเดียวนะไม่ต้องให้มันเหลือนะครับถ้ามันเหลือก็พยายามสาดสาดสาดบริเวณโดยรอบก็ได้ สาดลงบริเวณ สนามหญ้าก็ได้นะครับหญ้าจะเขียวปึ๊ดเดี๋ยวนะ เนี่ยเสร็จแล้วไปเราไปรดรากกันนี่พอเราได้ตัวฮอร์โมนของเรามาแล้วใช่ไหม รดราดล่ะพี่ใช้ปริมาณเท่าไหร่นะครับ ไม่ต้องเยอะก็ได้ หรือจะเทหมดก็ได้นะครับไม่มีผลอันตรายกับพืชนะ มีแต่จะเกิดผลดีนะครับ ดินในกระถางจะมีความนุ่มขึ้นเนาะเพื่อจะมีอัตราการถ้าเป็นต้นหอมนะครับสังเกตดูได้เลยเนาะ ต้นหอมชุดนี้ กับต้นหอมทั้งหมด ปลูกพร้อมๆกัน เห็นไหม มันไม่เกี่ยวกับประเภทของต้นกล้านะครับมันเป็นอยู่ที่ดิน สังเกตดูกระถางดินของผม กระถางชุดนี้ กับกระถางทรงแบบนี้ เห็นไหมมันต่างกันนะ นี่นะครับ เราก็นำตัวน้ำหมักฮอร์โมนของเรานี่แหละนำไปรดราก แล้วประเภทพืชประเภทใบได้ไหมพี่ได้นะครับรดไปเลย ชอบมากนะครับ ต้นหอม ใบแมงลักใบโหระพาใบกะเพราอย่างเงี้ยจะชอบมากเลยที่มาทำคลิปนี้ก็คือน้องๆถามมาว่าเพื่อนเราถามมาว่าทำไมปลูกพืช คนละกระถางปลูกพร้อมกันพืชชนิดเดียวกันทำไมมันโตไม่เท่ากันมีวิธีการรักษาอย่างไรดีนะครับก็นี่แหละที่จะผมจะนำมาบอกนะไม่มีอย่างใดอย่างหนึ่งได้ไหม ผมต้องบอกว่า กะปิต้องมีนะครับนมเปรี้ยวไม่มีใช้เป็นโยเกิร์ต ไม่มีโยเกิร์ตใช้เป็น จุลินทรีย์หน่อกล้วย อ่ะนี่ ตัวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ไม่มีได้ไหม ได้ครับไม่ต้องใช้ก็ได้เนาะ ตัวกะปิไม่มีได้ไหมอ่ากะปิมีดีกว่านะครับ เพราะว่ากะปิมันก็หาไม่ได้ยากเนาะ ก็ประมาณนี้แหละวิธีการบำรุงผัก พวกที่มีอาการแคระแกร็นนะครับไปลองทำดูนะ นี่อ๋อได้ผลดีอย่างไรก็อย่าลืมมาเล่าสู่กันฟังในกลุ่มของพวกเรานะครับ จะได้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ลองทำ เพื่อนๆบางคนอาจจะลองทำแล้วก็โอ้โหได้ผลดีมากเลยก็มาเล่าสู่กันฟังเนาะอ๋อวันนี้ผมก็มาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมยังมีวิธีในการทำเกษตรอีกหลากหลายรูปแบบมากที่จะรอนำเสนอให้เพื่อนได้ดูกันเนาะอยากรู้เรื่องอะไรอยากรู้เรื่องมะนาวไหมเรื่องมะนาวทำเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ เรื่องนี้จะเป็นโซนของเรื่องการบำรุงผักนี่ ผมจะทำคลิปเป็นโซนเป็นโซนไปนะครับเป็นการบำรุงผักพอผักชุดนี้มันโตเท่ากันผมก็จะไปทำเรื่องของมะนาวต่อนะครับมะนาวของผมจะติดลูกแล้วทีนี้ ติดลูกแล้วจะทำยังไงให้ มะนาวมีน้ำเนี่ยสนใจไหม ใครปลูกมะนาวแล้วไม่ไม่มีน้ำใช่ไหมเนี่ยมารอรอติดตามกันนะครับอ่ะถ้าคิดว่าคลิปของผมมีประโยชน์ก็อย่าลืมนะฝากกดไลค์กดติดตามฝากกดแชร์ไปด้วยแชร์ไปให้กับเพื่อนเผื่อ อ่าบางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องนี้เนาะเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกการกดไลค์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ